คันนี้นะคะ มั่นใจไมล์แท้แผ่น KA มี Auto Safety Care Plus มีให้นะคะเกียร์ manual กระจกไฟฟ้านะคะ เลขไมล์นะคะ ตามที่ปรากฏเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียนเชิญนะคะ
ค่ะลูกค้าคะแหลกไม้หลักพันนะ 9,100 กว่ากิโลนะคะคันนี้มั่นใจไม่แท้ 14 ตามบริการ Mitsubishi Triton Mega ค่ะคันนี้กับ Mitsubishi Triton ค่ะคันนี้กับ X ครับปีแสดงเป็น2024 200 cc นะ2,400 cc ตัวโปรนะคะคันนี้ 2.4 ตัวโปรเป็นคันนี้รถเป็นเกียร์ manual ค่ะมั่นใจไม่แท้ 9,100 กว่ากิโลคันนี้ KMB Auto เทสคาพาสมีให้ในราคาไปที่ 320,000 บาทเชิญค่ะ
มาเลยค่ะ
กดเลยค่ะ
ไมล์หลักพัน
มีไหมคะ
กดเลย
9,000 กว่ากิโลนะคะลูกค้าขารับได้เปิดรับราคาได้ไม่ต้องรอ
เรียนเชิญนะคะ
มีไหมคะยืนยันราคาได้เลยมั่นใจไม่แท้ด้วย 9,176 กิโลเมตรขอบคุณออนไลน์ค่ะออนไลน์มาก่อนแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้ไปต่อได้เลยสู้ได้สู้เลยไม่ต้องรอค่ะ
ออนไลน์
320,000 บาท 2,000 ราคาไปแล้วค่ะ 312,000 ซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ bid ได้ bid มาไม่ต้องรอเลยค่ะ 312,000 312,000 นับหนึ่ง 312,000 นับสองมากกว่านี้รีบตัดสินใจได้เลยนะ
นับหนึ่ง นับสอง
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 322,000 บาทออนไลน์ออนไลน์ 4,000 ขอบคุณมากค่ะ 314,000 ราคาไปแล้วนะซื้อต่อ bid ต่อได้เลยไม่ต้องรอค่ะ 314,000 314,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
314,000 นับสอง 6,000 ราคาไปแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้เซนบดอกป่าเซนบดมานับหนึ่งเซนบดมานับสองอีกสักไม้มีไหมกดได้อีกรอบไม่ต้องรอเลยนะคะมากกว่านี้เชิญได้
นับหนึ่ง นับสอง
326,000 บาทออนไลน์ 300 8 5 8,000 ราคาไปแล้วค่ะ38มากกว่านี้ bid ต่อ30ราคาไปแล้วค่ะ330,000เซนเบอร์เซนบนับหนึ่งเซนบนับสองมากกว่านี้
นับหนึ่งนับสอง
bid ต่อราคาได้ไม่ต้องรอ2,000ราคาไปแล้วค่ะ322,000เซนบเซนบนับหนึ่งเซนบเซนบนับสอง 4,000ราคาไปเซนบ4,000เซนบ4นับหนึ่งเซนบ4นับสองซื้อต่อไหม
นับหนึ่ง อะไร นับหนึ่ง นับสอง
bid ได้ไม่ต้องรอตอนนี้ราคาอยู่ที่30085ราคาอยู่ที่334,000 บาท นับ6ค่ะมาค่ะ
ออนไลน์
รีบหน่อยจะพลาดโอกาสมากกว่านี้เชิญได้38ราคาไปแล้วค่ะ3แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองราคาตอนนี้อยู่ที่338,000
นับหนึ่งนับสอง
บาท30085อีกสมัยกดได้ยังทัน338,000 บาท นับ3ใครค่ะ
ตกลงขายค่ะ 338,000 บาท ออนไลน์ป้ายหมายเลข 30085 30085 ชนะกันมาวันได้ค่ะ 338,000 บาท ขอบคุณออนไลน์นะคะ